คิงคุยข่าวครบจบรู้เรื่องส่งท้ายเดือนสุดท้ายของปีนี้นะฮะหนึ่งธันวาคมหกสี่ด้วยเรื่องราวที่ยิ่งกว่าละครครับ เป็นเรื่องจริงที่มีความสลับซับซ้อนหนุ่มพัทลุงคนนี้ครับออกมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนและต้องการจะให้เตือนภัยเรื่องนี้อย่าเพิ่งไว้ใจใครง่ายๆโดยเฉพาะคนที่รู้จักผ่านทางออนไลน์ เพราะว่าพ่อกับแม่ของเขาหลังๆมีอาการคล้ายๆกับซึมเศร้าแล้วก็เหมือนมีอาการทางจิตด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพ่อและคุณแม่อาการแข็งแรงปกติดีทุกอย่างพ่อเนี่ยเป็นอดีตตำรวจแม่เป็นอดีตคุณครูเกษียณอายุแล้วก็อยู่บ้าน เขามีน้องชายครับน้องชายสมมติว่าชื่อบาสวันหนึ่งบาสไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งสมมติว่าชื่อแป้งกันละกันผ่านทางออนไลน์บาสกับแป้งคุยกันถูกคอและตัดสินใจคบหาดูใจกัน แป้งเอ่ยปากบาสขอมาอยู่บ้านเธอด้วยได้ไหมคือบ้านเราลำบาก โดยที่แป้งเนี่ยขอพาแม่ สมมติว่าชื่อน้อยพาแม่น้อยเนี่ยมาอยู่ในบ้านของฝ่ายชายด้วย พอแป้งและแม่น้อยมาอยู่ในบ้านฝ่ายชายเรื่องราวแปลกๆก็เกิดขึ้นครับเพราะว่าอะไรจากที่พ่อและแม่ของฝ่ายชายเคยแข็งแรงดีหลังๆเงียบเก็บตัว ไม่ค่อยสุงสิงกับใครอารมณ์รุนแรงคล้ายๆกับซึมเศร้า พ่อซึ่งเคยเป็นอดีตตำรวจเนี่ยนะฮะถึงขนาดที่ว่าเคยคิดสั้นฆ่าตัวตาย อาการหนักขึ้นหนักขึ้นคนในครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกันหลังจากที่สองแม่ลูกคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้าน ก็เลยพาไปตรวจร่างกาย ตรวจจนกระทั่งพบว่าหมอบอกเลยครับว่าเนี่ยพ่อกับแม่ของคุณเนี่ยนะก็คืออดีตตำรวจกับอดีตครูเนี่ยของฝ่ายชายเนี่ยนะฮะ มีอาการหนักถึงขนาดซึมเศร้ารุนแรงและเหมือนมีอาการทางจิตร่วมด้วย นอกจากนี้ตรวจพบสารเสพติดในร่างกายฮะ เรื่องนี้ก็เลยทำให้ ลูกๆไม่สบายใจ คนที่มาร้องเรียนเนี่ยเขาบอกเลยว่าจับสังเกตพิรุธได้หลายอย่าง สองแม่ลูกนี้ชอบทำอาหารให้พ่อกับแม่กิน คาดว่าอาจจะมีการผสมยาบ้าลงไปในอาหาร ซึ่งอาหารทุกครั้งที่ทำเนี่ยสองแม่ลูกคนนี้จะไม่กินอาหารจานเดียวกันที่เขาทำนะฮะจะทำแยกชุดหรือกินก่อนหรือไปซื้อแยกมากิน นอกจากนี้ครับพิรุธต่อมาก็คือว่าเคยไปเจอยาบ้าในห้องพักในรถ และตรวจสอบเพิ่มเติมพอเรื่องนี้แจ้งถึงตำรวจสภ.ควนขนุนตำรวจบอกว่าสองแม่ลูกนี้เหมือนมีอาการทางจิต หลังจากนั้นสองคนนี้ก็หายไปและที่น่าตกใจคือพอตรวจสอบประวัตินางสาวแป้งเนี่ยที่มาคบเป็นแฟนกับน้องชายเนี่ยมีเปลี่ยนชื่อหลายครั้งแล้ว และแป้งกับแม่น้อยไม่ได้เป็นแม่ลูกกันจริงๆด้วยนะครับ กลายเป็นว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้เป็นแก๊งมิจฉาชีพแฝงตัวมาเพื่อจะหวังเงินทองหรือเปล่าเพราะว่าชอบชวนพ่อกับแม่ให้ทำธุรกรรมทำประกัน บาสเคยบอกว่าเคยร่วมเสพไอซ์กับพวกเขาด้วยอ้าวเรื่องนี้ตำรวจรับทราบแล้วผู้การจังหวัดบอกจะเร่งตรวจสอบและให้ความเป็นธรรมครับ